ท่าดาคลิปนี้ก็คือเปิดมาด้วยการที่โอมโอมใจสอมโอมกับเวลา12โมงของตอน ตอนอนเช้าตอนตอนเช้าตอนค่ำมืดเช้ามืดหรือกลางคืนของวันที่เช้าเอ็ดเนาะสิบสองโมงสิบสองโมงกลางคืนกลางเด็อของวันที่เช้าเอ็ดบอมีรับบอมีนอนเพราะว่ามือบ่เป็นกับมือนี้แหละมือนี้อีกสี่ห้าหกเจ็ดแปดสมบงุมทางหน้าในตอนเช้าเนาะเขาจะพาทุกคนไปลิ้นบุญบางไฟเนาะเยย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 ไยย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  ซึ่งสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการเจียมตกแต่งป้ายบางไฟายนะดินใหญ่มะวันละกี่วัได้เห็นแต่เช็ดเผื่ออันนี้เป็นปีแรกเราจะม้วนหรือเปล่าเป็นปีสุดท้ายปีแรกและปีสุดท้ายว่าซ่านแมนอันนี้คือตกแต่งบางไฟอยู่เนาะเพราะว่าบ้านเราอยู่ห่างไกลก็เลยว่า DIY เอาเนาะ แบบว่าแบบเพชรเองเลยนะมันจึงแบบถึกใจเพราะมันมีรางวัลแบบบางไฟงามพร้อมเออรุ่นนันเดียอะไรหละอันที่แบบได้รางรางวัลที่แบบเออบางไฟยู่ดุนชนะเลิศเองก็คือแบบบูวังนะจ๊ะหวังบางไฟงามซื้อบางไฟก็คือบักเลิศเลิศเนาะอย่าเขาจาไปบอกตอนที่ป้ายแล้วตอนที่แบบเอาไปตบแต่งแล้วเนาะซื้อบางไฟก็คือแบบชนะเลิศเอออันนี้คือสปอยซื้อ สื่อบางไฟอันนี้ก็คือปลายเนาะ,ะ,ะ,ะอ้ามันึังตัวหนังสือบบตบคามีเขามาอย่างครับนี่จ้าคนที่แบบว่านางตัดตเ,อเออเอาสู้ๆมันโบกเกี่ยวกันเลยเนาะมันโบกเกียวกันสาวนิงมันโบกเกี่ยวกันสาวนิงมีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบเนาะก็คือพญานาคหรือเปล่ามังกรน,น้อยส่วนอันนี้ก็เฮ็ดด้วย คนนี้คือเก่าเนาะคนเก่าคนดื่มอือขออภัยในความที่แบบเหินโคตรหกเลยคือแบบเออจับจูดนะสี่ก็คือลงไปที่กระโหลกหรือเปล่าหรือยังยังเนาะก็คือพ่อโบไฮเ็สไปก็เลยเดี๋ยวโบไฮโบเหลือแม่บอกรอได้ไหมรอว่าเอออย่าเทสก็เฮ็แล้ว่ะอื่นทุกคนเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งแบบบรรยากาศอู้ยอยู่เห็นอยู่เห็นซื่ออยู่เห็นซื่อ เมืองบรรยากาศบุญบังไฟป,ไงไงประเพณีลาวบ้านเฮาเนาะเอาส่องไอนะ้น้องเขาจะรุ้มกันอันนี้ขอลุกงหงไปเล้วได้ค่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn dabei in der woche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 

I like that.